เป็นเบาหวานแน่ๆ ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะ มาดูกันว่ามีอาการอะไรบ้างค่ะ อย่างที่ 1 ค่ะ ปัสสาวะบ่อยและหิวน้ำบ่อย เนื่องจากน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดจำนวนมากจะเป็นตัวที่ดูดน้ำเข้ามา และส่งไปที่ไต มีการขับออก ก็จะทำให้เราปัสสาวะบ่อย กลางคืนอาจจะปัสสาวะมากถึง 5-6 ครั้งเลย เมื่อปัสสาวะบ่อยก็เลยทำให้เราหิวน้ำบ่อยค่ะ และ 2 ค่ะ น้ำหนักตัวลดลง อาจจะลดลงมากกว่า 5-6 กิโลเลยนะคะ เนื่องจากว่าร่างกายของเราไม่สามารถเอาน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดไปใช้ได้ จึงไปใช้กล้ามเนื้อหรือส่วนต่างๆ ในร่างกายของเรา ก็เลยทำให้เราน้ำหนักตัวลด 3 ค่ะ เหนื่อย อ่อนเพลีย ไม่มีแรง เพราะว่าร่างกายเราไม่มีฮอร์โมนอินซูลินที่จะไปเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นพลังงานค่ะ ก็จะทำให้เราเพลียได้นะคะ เพราะฉะนั้น 3 อาการหลักๆ นะคะ ปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย น้ำหนักตัวลด เหนื่อยเพลียค่ะ อันนี้ถ้าใครมีอาการเหล่านี้รีบไปตรวจน้ำตาลดูนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ